รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ลงพื้นที่บริเวณถนนสาย นม สี่ศูนย์ศูนย์แปด จังหวัดนครราชสีมา และติดตามความคืบหน้าการเตรียมความพร้อมของโครงการก่อสร้าง เพื่อยกระดับการคมนาคม รองรับการเจริญเติบโตของเมืองให้ประชาชนสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม พร้อมคณะผู้บริหารกระทรวงคมนาคม ลงพื้นที่บริเวณทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง กิโลเมตรที่ สามสิบสี่บวกเก้าร้อยสามสิบ จุดเริ่มต้นของโครงการก่อสร้างถนนสาย นม สี่ศูนย์ศูนย์แปด แยกทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง ถึงแยกทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองศูนย์ห้า อำเภอด่านขุนทด อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมาทั้งนี้ได้พบปะกับประชาชนเพื่อรับฟังความคิดเห็นและความต้องการของประชาชนในพื้นที่ โดยมีนายภูมิสิทธิ์วังคีรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาให้การต้อนรับ นายอภิรัตน์ชัยวงศ์น้อย อธิบดีกรมทางหลวงชนบท พร้อมคณะนำลงพื้นที่และบรรยายสรุปเกี่ยวกับโครงการดังกล่าว ณ บริเวณโครงการ นายอภิรัตน์ชัยวงศ์น้อย อธิบดีกรมทางหลวงชนบทเปิดเผยว่ากรมทางหลวงชนบทและคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจจังหวัดนครราชสีมา หรือกรอ จังหวัดนครราชสีมา ได้เล็งเห็นความสำคัญในการยกระดับการคมนาคมในจังหวัดนครราชสีมา เพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรของถนนสายหลัก และรองรับการเจริญเติบโตของเมืองในอนาคต ตามนโยบายของนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม กรมทางหลวงชนบทจึงได้ดำเนินโครงการก่อสร้างถนนสาย นม สี่ศูนย์ศูนย์แปด แยกทางหลวงหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง ถึงแยกทางหลวงหมายเลข สองศูนย์ห้า อำเภอด่านขุนทด อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมา โดยโครงการดังกล่าวมีลักษณะเป็นถนนก่อสร้างใหม่ ปรับปรุงและขยายถนนเดิม คือสาย นม สี่ศูนย์ศูนย์แปด มีจุดเริ่มต้นจากแยกทางหลวงหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง บริเวณอำเภอด่านขุนทดแนวถนนโครงการเป็นถนนตัดใหม่ผ่านพื้นที่เกษตรกรรมไปทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือตัดกับทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสี่แปด และเข้าสู่ทางหลวงชนบทสาย นม สี่ศูนย์ศูนย์แปด ซึ่งดำเนินการปรับปรุงและขยายถนนเดิมจากนั้นมุ่งตรงไปตัดกับทางหลวงหมายเลข สองศูนย์ห้า และแนวสายทางโครงการจะไปสิ้นสุดที่ทางหลวงหมายเลข สอง สามหกเก้า บริเวณอำเภอพระทองคำ ซึ่งรูปแบบโครงการเป็นถนนขนาด สี่ ช่องจราจร พร้อมโครงสร้างต่างระดับจำนวน สาม แห่ง บริเวณจุดตัดทางหลวงหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง บริเวณจุดตัดทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสี่แปด และบริเวณจุดตัดทางหลวงหมายเลข สองศูนย์ห้า รวมระยะทางประมาณ สามสิบสี่ กิโลเมตร ปัจจุบันโครงการดังกล่าวสำรวจและออกแบบแล้วเสร็จ คาดว่าจะสามารถออกพระราชกฤษฎีกาเวนคืนที่ดินได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากนั้นจะดำเนินการสำรวจอสังหาริมทรัพย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจ่ายค่าชดเชยอสังหาริมทรัพย์ที่ถูกเวนคืน โดยคาดว่าจะเริ่มก่อสร้างได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้ระยะเวลาก่อสร้าง สาม ปี หากโครงการดังกล่าวก่อสร้างแล้วเสร็จ จะช่วยแบ่งเบาปริมาณการจราจรของทางหลวงหมายเลข สอง ทางหลวงหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง และทางหลวงหมายเลข สองศูนย์ห้า นอกจากนี้ยังสามารถแก้ไขปัญหาจราจรติดขัดบริเวณทางแยก เพิ่มทางลัดทางเลี่ยงไปสู่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และรองรับการเจริญเติบโตของเมืองในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาได้เป็นอย่างดี